ปัจจุบันจีจี้จอมขวัญ จีจี้จอมขวัญเป็นคุณแม่ตั้งแต่ สิบเก้า คลุมฮิญาบให้ลูกทั้งสองเปลี่ยนศาสนาตามสามี เปิดภาพทายาทจีจี้จอมขวัญอดีตนางเอกรุ่นเดียวกับญาญ่า แต่เลือกแต่งงานมีลูกตอน สิบเก้า ยังคงเป็นนางเอกที่หลายคนคิดถึงเสมอสำหรับจีจี้จอมขวัญ ลูกสาวเสี้ยวไทยจีนอเมริกา ผู้โด่งดังจากละครเรื่องสืบสวนป่วนรัก ที่ออกอากาศเมื่อ แปด ปีที่แล้วประกบพระเอกชื่อดังแดนวรเวชพร้อมกับผลงานโฆษณาอีกมากมายที่ทำให้แฟนคลับกลายเป็นนางเอกดาวรุ่งในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี แต่สุดท้ายเธอก็ลาวงการไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเข้าพิธีวิวาห์กับนักแข่งรถชื่อดังกีกี้ศักดิ์นานานในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจากนั้นเธอได้ก็ประกาศแต่งงานกับหนุ่มนักรถแข่งฝีมือระดับประเทศอย่างกีกี้ศักดิ์นานา ซึ่งอยู่ห่างกันถึง ยี่สิบ ปี แต่ก็ได้ออกวงการและหายออกไปเลย เคยสร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงมาแล้วสำหรับนางเอกสาวจีจี้จอมขวัญ ที่เปิดตัวว่ากำลังคบกับนักแข่งรถชื่อดังอย่างกีกี้ศักดิ์นานาได้ไปไม่นาน ทั้งคู่ก็ควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบช็อกวงการเนื่องจากทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง สิบเก้า ปี และสาวจีจี้ก็เพิ่งจะเริ่มมีอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น และหลังจากแต่งงานสาวจีจี้ก็ได้เปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาอิสลามตามสามี ซึ่งหลายคนมองว่าความรักครั้งนี้น่าจะไปไม่รอดและล่าสุด สี่ ปีที่แล้ว คู่รักยังรักกันดีแถมมีพยานรักลูกสาวถึงสองคนอย่างน้องมาริอาและน้องเอมม่าในอดีตสาวจีจี้เป็นนักแสดงสังกัดช่องสามและเคยเล่นละครเรื่องสืบสวนป่วนรักสองผู้ยิ่งใหญ่ สืบสวนป่วนรักกำลังสามและเคยเล่นละครเรื่องพยองคู่กับป๊อปทากูลแต่ว่าไม่ได้ออกอากาศก่อนที่จะงดรับงานในวงการบันเทิงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นมีความน่ารักที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะน้องมาริอาเป็นเด็กที่ยิ้มง่ายกินเก่งแก้มยุ้ย ทรงผมหน้าม้าที่ดูออกจะเป็นเอกลักษณ์ของน้องไปแล้ว หลังจากที่ทราบว่าสาวจีจี้จอมขวัญได้เปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาอิสลาม วันนี้ทางมุสลิมไทยโพสต์ของสองภาพสาวจีจี้จอมขวัญคลุมฮิญาบพร้อมความน่ารักของครอบครัวบอกเลยว่าอบอุ่นสุดๆ ส่วนเรื่องการเลี้ยงดูเห็นได้ว่าดูจากอินสตาแกรมของจีจี้เธอยังทุ่มเทเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองอย่างเต็มตัว แล้วก็ยังหาเวลาว่างออกกำลังกายดูแลรูปร่างให้ดีสมส่วนอยู่เสมอ ส่วนเรื่องความสวยเธอยังคงมีหน้าตาที่สวยและเหมือนกันกับช่วงที่เข้าวงการแรกๆ แต่ด้วยบุคลิกที่เปลี่ยนไปจากวัยรุ่นสู่บทบาทคุณแม่ลูกสองทำให้เธอดูโตขึ้นเลยทีเดียวแม้ปัจจุบันจีจี้จะไม่นิยมแต่งหน้าจัดเต็ม แต่เลือกที่จะโชว์ผิวสวยแบบธรรมชาติ ยิ่งทำให้รู้ว่าเธอดูแลตัวเองได้ดีมาก แม้จะไม่โชว์หน้าสดก็รอดทุกสถานการณ์